สวัสดีค่ะ วันนี้เบนก็เอาแบบว่าสูตร French toast ที่เบนชอบมากๆเลยนะคะ ลองมาหลายสูตรแล้วคือชอบอันนี้มากที่สุดเลย ก็เลยจะนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากฟังเบนแนะนำส่วนผสมก็สามารถข้ามไปที่นาทีที่1นาที47วินาทีได้เลยนะคะ
ส่วนผสมตัวแรกนะคะก็เป็นขนมปังนะคะ เป็นขนมปังที่มีความหนานิดนึงนะคะ ก็คือ thick slice นะคะ ก็เป็นมีความหนานะ เราจะไม่ใช้แผ่นบางนะคะสำหรับการทำ French toast ส่วนผสมตัวที่2นะคะ ตัวถัดมาก็เป็นนมนะคะ ใครจะใช้เป็นนมสดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็หรือว่าใครจะใช้เป็นนมที่เราใช้ดื่มอย่างนี้ก็ได้นะ แต่วันนี้เบนจะใช้เป็นนมตัวนี้นะคะ นมเราใช้ที่1 cup นะคะ และ cup ที่ใช้จะต้องเป็น cup glass อย่างนี้นะ ที่เป็น cup ไว้สำหรับของเหลวนะคะ ถัดมาก็เป็น all purpose flour นะคะ ก็คือเป็นแป้งอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่1ส่วน4 cup นะคะ ก็คือ cup ที่ใช้ตวงก็คือเป็นถ้วยตวง1ส่วน4 cup ตัวนี้นะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ซึ่งตามสูตรเขาจะใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเบนอาจจะเพิ่มเป็น 2 ช้อนโต๊ะเพราะว่าเบนชอบความหวานนะคะ แล้วช้อนตวงก็คือ 1 ช้อนโต๊ะตัวนี้นะคะ 1 tablespoon นะคะ ต่อมาก็เป็นไข่ไก่นะคะ ใช้ 3 ฟองนะคะ ซึ่ง ที่เบนใช้เป็น extra large นะคะ ก็คือมีความใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ไข่ไก่พักไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตัวถัดมาก็คือเกลือค่ะ เกลือจะใช้แค่ 1 หยิบมือนะคะ หรือว่า 1 pinch นะคะ ถัดมาก็เป็น ground cinnamon นะคะ หรือว่าเป็นอบเชยผงเบนคิดว่าภาษาไทยเรียกว่าอบเชยนะคะ ก็จะมีกลิ่นหน่อยๆ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็คือ skip ตัวนี้ไปได้เลยเนาะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ตัวนี้ใช้อยู่ที่ช้อนชาค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือกลิ่นวานิลานะคะ เลือกเป็นกลิ่นวานิลาแท้เนาะเขาก็จะเขียนว่า Pure Vanilla Extract นะคะ นี่ก็คือเป็นกลิ่นวานิลาแท้ ตัวนี้จะใส่ที่ 1 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชาก็จะมีขนาดใหญ่ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มต้นดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตรงนี้เบนต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่ากล้องของเบนอะมันไม่ยอมอัด เพราะว่ามัน run out of space นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัว mixture ที่ได้ออกมาเนาะ ก็คือ ทำง่ายๆเลยคือผสมส่วนผสมทุกอย่างที่เบนบอกไปข้างต้นนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันดีก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะพักตัว mixture นี้เอาไว้เป็นเวลา 10-15 นาทีก่อนที่จะนำไปชุบกับตัวขนมปังเอาไปทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดตัว French toast กันเลยค่ะ เบนก็จะทาเนยบางๆลงไปบนกระทะนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เราก็จะเอาขนมปังนะคะ ลงไปชุบกับตัวไข่ที่เราเตรียมไว้ คือเบนจะปล่อยให้ขนมปังดูดซึมเอาตัวไข่เข้าไปให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เอาลงไปทอดค่ะ จากนั้นเบนก็จะรอให้เขาสุกดีก่อนที่จะกลับเอาอีกด้านหนึ่งลงไปทอดนะคะ ก็ค่อยๆเช็คค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา พยายามเอาเขาขึ้นมาตอนที่เขายังไม่สุกอ่ะ มันจะ ค่อนข้างแบบว่าเละติดกระทะนะคะ แต่ถ้าเกิดเวลาเขาสุกดีแล้วอ่ะ มันจะร่อนออกจากกระทะ แล้วก็สามารถพลิกได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวก็จะเห็นในวิดีโอนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อย่างที่เห็นนี่เลย เขาก็จะแบบว่าร่อนออกมาจากกระทะ แล้วก็จะได้ความแบบว่าสี เกรียมๆเบาๆอย่างนี้นะคะ พออีกด้านสุกดีเบนก็จะเอาขึ้นค่ะ จากนั้นเบนก็จะทำต่อจนหมดน้ำตัวไข่ที่เราเอาไว้ชุบขนมปังนะคะ เวลาทอดทริคก็คือใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟกลางอย่าใช้ไฟแรงนะ ไม่งั้นมันจะไหม้ข้างนอก แต่ว่าตัวข้างในอาจจะไม่สุกเนาะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนเสร็จนะคะ ออกมาก็จะได้เป็นเฟรนช์โทสที่มีแผ่นหนาๆนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีความกรอบด้านนอกนิดๆนะคะ เสิร์ฟตอนที่เขายังร้อนๆใหม่ๆนะคะ ก็จะทานกับพวกผลไม้สดต่างๆได้นะคะเบนก็โรยหน้าด้วยไอซิ่งเนาะ แล้วก็เราสามารถใช้พวกซีรัปหรือว่าใช้น้ำผึ้งนะคะ ในการเอามาทานคู่กับตัวเฟรนช์โทสของเราได้ ลองไปทำทานกันดูนะคะ มันง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ